สวัสดีค่ะ Cher จากเพจบ้านติวเตอร์นะคะ เดี๋ยวเราจะมาเฉลยจากคลิปที่แล้วกันนะคะ แล้วก็จะขึ้นเรื่องใหม่ด้วยนะคะ อันนี้เป็นตัวอย่างเนาะ เธอมาจากประเทศไทยก็จะเป็น She is from Thailand นะคะ หรือว่าเธอไม่ได้มาจากประเทศไทยก็จะเป็น She is not from Thailand หรือว่าเธอมาจากประเทศไทยใช่ไหม เราก็แค่สลับกันใช่ไหมคะ เป็น Is she from Thailand นะคะ โอเค ได้หลายอย่างนะ แบบว่า come from อะไรประมาณนี้นะคะ แต่ว่าในอันนี้เราจะอ้างอิงจากการใช้ simple present แบบ is am are นะคะ โอเค ทีนี้มาลองเฉลยกันดีกว่า ถ้าฉันมาจากประเทศจอร์แดนนะคะ เราก็จะเป็น สีน้ำเงินแล้วกันเนาะ ฉันมาจากประเทศจอร์แดนก็จะเป็น I นะคะ I am from Jordan นะคะ Jordan นะคะ หรือเขามาจากประเทศจีน เขาเราใช้เป็น he ใช่ไหมคะ ในที่นี้เนาะ เราเรียกด้วยกันเองค่ะ He is he ต้องตามด้วย is ถูกไหมคะ He is from China C H I N A เห็นไหมว่าเราใช้ pattern ตามตัวอย่างหมดเลยนะคะ โอเค พวกเขามาจากอิตาลี พวกเขาต้องเป็น they ถูกไหมคะ They ใช้คู่กับ are นะคะ โทษที They are from Italy นะคะ Italy ฉันไม่ได้มาจากประเทศเกาหลี ต้องเป็น I am not from Korea Korea C K O R E A นะคะ เธอนะคะ เธอเราเป็น she ใช่ไหมคะ เธอไม่ได้มาจากประเทศอียิปต์ก็เป็น she is not หรือว่า she isn't from Egypt ค่ะ พวกเรา พวกเราเป็น we ถูกไหมคะ พวกเราไม่ได้มาจาก พวกเราใช้ are เนาะ are not หรือ aren't from Venezuela นะคะ Venezuela A R อือฮึ เขาอยู่ในห้องขวาใช่ไหมนะคะ เราต้องแปลเป็นภาษาแบบถ้าสมมติเรายังไม่ได้เราแบบเขาอยู่ในห้องขวาก่อนเราเป็น he is in the right room ใช่ไหมคะ ถ้าทำเป็นประโยคปฏิเสธ เออทำเป็นประโยคคำถาม เราต้องสลับที่2ตัวนี้ถูกไหม ต้องสลับที่กันนะคะ เป็น is he in the right room ทำไมเราถึงใช้คำว่า the นำหน้า right room ใช่ไหมคะ เพราะว่าเราจะรู้ว่าเราพูดถึงขวาห้องขวาเนี่ยคือห้องด้านนี้ ห้องนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ โอเค อ่ะ เธอมาจากประเทศไทยใช่ไหมใช่ไหมคะ ถ้าเธอมาจากประเทศไทยก่อน เธอมาจากประเทศไทยต้องเป็น she is from Thailand ถูกไหมคะ เพราะนั้นถ้าถามว่าใช่ไหม เราก็ต้องสลับตัวนี้ถูกไหมคะ เป็น is she from Thailand อย่าลืมใส่เครื่องหมายคำถามด้วยนะคะ ต่อไปพวกเขามาจากประเทศเคนยาใช่ไหม พวกเขามาจากประเทศเคนยาก่อน ต้องเป็น we are from Kenya แปลเป็นอันนี้เราก็ต้องสลับเนาะ เป็น are we from Kenya แบบนี้นะคะ โอเค อันนี้เป็นคลิปเฉลยนะคะ ประมาณนี้นะ อันนี้อยู่จัดอยู่ใน present simple tense นะคะ เป็นประโยคปัจจุบันแบบธรรมดาที่เราจะสามารถใช้ถามได้นะคะ โอเค ต่อไปเรามาดู part ที่เป็น simple past นะคะ จะเป็นประโยคอดีตนะ เราแค่เปลี่ยนทุกอย่างให้มันเป็นอดีต ดูนะ โอเค คำพารู้จักคำแล้วเรียบร้อยใช่ไหมคะ เช่นนะคะ Cher อยากจะให้เราแต่งประโยคว่า แอนนะคะ ตัวอย่างนะ sample นะคะ โอเค แอน สาย เมื่อวานนี้ แอน สาย เมื่อวานนี้ ก็คือเราจะบอกว่าแอนอะมาสายเมื่อวาน แอนสายเมื่อวานนี้นะคะ เป็นอดีต เพราะฉะนั้น แอน เขียนชื่อแอนลงไป แอน แอนนี่เป็น she ถูกไหมคะ แอนเป็น she เพราะฉะนั้น she ใช้คู่กับอะไรคะ is am หรือ are ใช้คู่กับ is แต่ว่ามันเป็นอดีต รู้ได้ไงว่าเป็นอดีต มีคำว่าเมื่อวานนี้บ่งบอกว่ามันคืออดีต ก็คือแชนสายเมื่อวานนี้ พอมันเป็นอดีตปุ๊บ เราไปดู ถ้าเราไม่ใช้ is อดีตเราต้องใช้ ถ้าเราใช้ is อดีตต้องเป็น was ถูกไหมคะ เห็นไหม was กับ were โอเค เพราะนั้น she ตามด้วย was เลยค่ะ ต่อไปสาย โทษที อ่ะ เว้นให้มัน สายคือ late L A T E เมื่อวานนี้คือ yesterday yesterday ตรงตัวเป๊ะทุกคำนะคะ อ่ะ and สาย เมื่อวานนี้นะคะ คู่ใครคู่มันเดี๋ยวเปลี่ยนสีให้ก็ได้ แต่ว่า and ต้องมา and was เลยค่ะ เพราะว่าเป็นอดีตนะคะ แล้วก็ตามด้วยสาย อ๋อ มันตรงกันไปเนาะ อ๋อ ไม่ใช่ สีเดียวกันอีก เอาเปลี่ยนสี สายนะคะ เมื่อวานนี้ แบบนี้ อือฮึ โอเค ทีนี้จดตามได้แล้วใช่ไหมคะ ทีนี้เดี๋ยวลองแต่งคำว่า พวกเขาสายเมื่อวานนี้ พวกเขาสาย เมื่อวานนี้ ลองดูนะคะ พวกเขาสายเมื่อวานนี้ ได้ไหม ต้องใช้อะไรให้เวลาแป๊บหนึ่ง อือฮึ โอเค อันนี้ให้ลองเติมเองนะคะ ไปนะคะ คือพวกเขาคือ they they ใช้คู่กับ are เลยนะคะ they are แต่ว่ามันเป็นอดีตถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นอดีตเราไม่ใช้ are ค่ะ เราใช้ were They were late สาย เมื่อวานนี้คือ yesterday ตรงตัวเหมือนเดิม พวกเขา นะคะ สาย เมื่อวานนี้ นะคะ ทีนี้ที่น่าสนใจอีกอันหนึ่ง เช่นคำว่า เธอมาไม่ทัน เธอไม่ทันเวลา แบบ เธอไม่ทันเวลา หรือจริงๆอ่ะ เราจะหมายความว่าเธอมาไม่ทันก็ได้ แต่ถ้าแบบเราพูดคำว่าเธอมาไม่ทันใช่ไหม ทวนพอแปลตรงตัวแล้วมันก็จะเขียนออกมายากอะ ก็คือเธอไม่ทันเวลา แสดงว่ามันเรื่องนี้คืออดีตถูกไหมคะ เธอคือ she ค่ะ she ใช้คู่กับอะไรคะ was ถูกไหมคะ เป็นอดีตถูกไหม แต่ว่ามันเป็นปฏิเสธ was ไม่ได้แปลว่าไม่ทันนะคะ แต่ว่าไม่แล้วก็ทันเวลา เธอไม่ทันเวลา was ซึ่ง was not นะคะ ทันเวลาคือ on time on time เธอไม่ทันเวลา ทันเวลา ไม่ นะคะ เธอไม่ทันเวลา หรือว่าเธอมาไม่ทันนั่นแหละ หรือพวกเขา อ่ะ ลองเขียนประโยคนี้นะคะ พวกเขาไม่ทันเวลา พวกเขาคือ they ใช่ไหมคะ they ใช้คู่กับอะไรอะ They ใช้คู่กับ were not นะคะ เติมได้เลย on time พวกเขาไม่ทันเวลา ไม่ ทันเวลา ทีนี้เดี๋ยวให้ลองเปลี่ยน อันนี้คือในรูปของปฏิเสธนะคะ ทีนี้ถ้าเป็นประโยคคำถามล่ะ เราจะแต่งว่ายังไง เราต้องแต่งเป็นธรรมดาให้ได้ก่อน แล้วก็สลับตำแหน่งกัน ถูกต้องไหมคะ คล้ายๆกับ is am are คล้ายๆกับอันแรกที่เราทำกันเลยนะคะ เธอนะคะ เธอ อยู่ ใน คลาส ใช่ไหม เธออยู่ในคลาสใช่ไหม กับพวกเขาอยู่ในคลาสใช่ไหม ใช่ไหม นะคะ โอเค คลาสที่แปลว่าชั้นเรียนอะไรประมาณนี้ค่ะ ห้องเรียนประมาณนี้นะคะ โอเค เดี๋ยว Cher ให้ไว้แค่นี้พอเล็กๆนะคะ ให้ลองแต่งประโยคนี้ออกมา แล้วก็เดี๋ยวเฉลยข้างหน้า แล้วก็ขึ้นเรื่องต่อไปได้เลย โอเค สำหรับวันนี้ก็เท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ